สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า รถผู้ใดเข้ามาพี่น้องจ้า โอ้ยเข้ามาได้บ่น้ออีพ่อ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยฝนตกเพิ่งหยุด
ฉันยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ฉันเห็น
ฝนก็ตกพี่น้องจ้าเพิ่งหยุด
ได้เจอสีไทยอันนางจริง
อย่าเตยใส่ยังไม่ ถอยดิ
บายบาย
ถอยถอยถอยแม่ไปกัน
ไม่ใช่ bye bye ไหม
<laughs> ไปเบิ้งไปเบิ้ง
เข้ามาเลย
เข้ามาได้ไหมอ่ะเข้ามาเนี่ยจ้า พี่น้องจ๋า นี่ รถมาแล้ว จอดนั่นละค่ะ จอดนั่นละจอดนั่นละ จอดนั่นละ พี่น้องเบิ่งรถอีหยังมาบัดที่เนี่ย นี่ ฝนตกอ่ะ ฝนตกอ่ะพี่น้อง เอาเลยเอาทางไหนออกกันเลย
ถนัดทางไหน
เธอถนัดใส่เธอเอาข้างไหนละลง
ระวังแค่ตะปู
เอาทั้ง ระวังแต่ตะปูลูก น้อง นี่ น้องเตยมา ช่วยเพื่อนเอาลงจ้ะพี่น้อง เอาแนวร้องข้างอีกฝั่งหนึงนะลุง
เดี๋ยวต้องถาม
ได้เอาวางรถบ่ได้เขาบ่ได้ใส่ เออสั้นลงเลยลูก หนักจ้ะ
ทำคานโดยตรงเนาะนักดิ โอ้ยอันนี้นั่นระวังตะปู รถมันนักข้างบนมันวิ่งยากมันหนีนักข้างล่าง มันนักข้างบน โอ้มีคนกล้าวิ่งเร็ว นักยากขึ้นเราดีมานักข้างล่างเนาะมันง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 มันงนงนงน มีแต่ของข้างบนเนาะข้างล่างมีที่กระเบื้อง
น้องเตยกับลุง กับอ้ายเพิ่น เป็นคนเมาลงจ้ะ เฮา ไฟให้กำลังใจพี่น้องเบิ่งทางเพิ่นเข้ามาเพิ่นย่านมาข้างก่อนเอารถใหญ่มาติดลมพากันติดลมอยู่ มุมนั่นแหมพี่น้องเดี๋ยวสิบอกว่ามุมใดตอนนั้นมาแล้วก็ หกล้อมาติดอยู่มุมนะจ๊ะเห็นหมองเดิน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 มาพี่น้องเดินเดินนิดนึงนะจ๊ะพี่น้องแต่ตรงปลายนิ้วมือเลยพอดีนะจ๊ะเอาละ มาติดบางนั้นละพี่น้องข้างที่แล้ว ได้เอารถลาก ปาเข้าไปสองมือพี่น้องเอ้ย มันเป็นดินทรายเนาะจ้ะแล้วมันลมพอดี รถหกล้อมา วันนี้เราเอาคันนี้มาวันนี้คิดยากว่าสิติดลมบ่เนาะพะนะ มาหอดศพฝนตกพอดีฝนเพิ่งหยุดเด้อนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเบิ่ง นั่นล่ะ น้องเตยเป็นคนอยู่ข้างบนค่ะนู่น
ตา ทั้งตามมันเงาอยู่เลยนะ
เอาไม้ใหญ่มาให้ปานนี้สิบ่ได้เฮ็ดหลังใหม่สติบ้าน เราเอามาไว้เฮ็ดคานพะนะอีกหลังหน่อยนึง <laughs>
เวลานะทำไมลือห้างเวลาโอ้เห็ดบ้านเป็นทิพหลัง ห้างเขาแอมเชื้อราอย่างเดียว
นี่เหลือแต่ไม้ปูเด้นี่เหลือแต่ไม้ปูกับไม้แอมเด้เนี่ย
ไม่ปู
โอ้ยไม้แอมมีแล้วไม้ปูกับหลังคาซื่อๆนี่อันนี้เฮ็ดไว้เบิดแล้วนั่นน่ะ
ไม่ปูให้มาอยู่มาสักหม่องนึงนี่แหละ
พอบ่ฮึ
3 คูณ 3 เมตรนะได้อยู่
อ๋อได้ห้องนั่นอยู่ลุง
แต่ว่ามันขนมาไม่ไหวรถมันมาไม่ไหว
อ๋อรถมันน้อย
ครับรถมันน้อย
มันใส่ของมาบ่ได้เบิดพี่น้องเอ้ย
กันมันใส่มันหนักมันเชิงครับเนี่ยมัน
อ๋อจ้ะ
ที่นะมัน
<laughs>
เรื่องนักข้างล่าง
อ๋อนาทุนขี่จักรยานมา
ก็โยกเยกได้เนาะ
นาทุนขี่จักรยานมา ทองมา โอ้ยก็จะไปเฮายังมันเพิ่นทองมาอ้วนอ้วน เออให้มันดมแน่ให้มันดมกิน มึงพี่น้อง อย่าไปเฮาหลายมันเป็นตาย้าน <laughs> คือได้ขี่จักรยานมาพี่น้องเบิ่งคนมายกไม้ลงซอยพี่น้อง เราได้ปั่นจักรยานมา โอ้โห
บ้านฝรั่งเนาะมันต้องใส่ไม้ให้มาตรฐานมันนี่ดี ครับคือบ้านฝรั่งนะ
อ๋อที่ แม่นที่ว่าคนจีนมาซื้อต่อติหรือจังได
ครับอันนั้น
อันคนละหลัง
หลังนี่แหละ
เตี่ย
บ้านฝรั่งที่คนจีนมาซื้อตัวนี่แหละ
มาซื้อต่อได้รื้อออก
โอ้นะนี่ มีอยู่ทั้งแท่งตะปูข้างล่างล่างไม่มีหรอก
พี่น้อง เอามาไว้เฮ็ดอีกหลังนึงพะนะ
เกือบบ่ เอาเกือบ
เกือบบักหลาเด้อลูก
มีอยู่
ต้องเอาเกือบลูกตาลด้วย
พูดละลูกน้องใส่พุ่นนะ มันก็พาบักหลาพริกตัว
เสียนเนาะมันเป็นตะปูกับเสียนเลยนะ
นี่ไอ้ข่อย
ถอนบ่ว่าบ่เบิดอ่ะ
บางอันเขาไม่ได้ถอนมันมาคนละชุดบางชุดเขาให้คนงานเขาถอนไปเร็ว บางชุดมาอีกขั้นหนึ่งมันไม่ได้ถอน พัทยา
อู้มาจากพัทยาเด้อพี่น้องเบิ่ง ขอบคุณต้น
จากพัทยามาลงโคราชก่อนแล้วก็เอาจากโคราช
อ๋อคนจากพัทยาไปลงไว้โคราชจ้ะที่ ต้นคูนรีไซเคิล แม่นบ่
อยู่ป่าได้อยู่ครับต้นคูน
ต้นคูนรีไซเคิลชอชนะศักดิ์เป็นคนรื้อถอนออกมาจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ต้นคูนรีไซเคิลเป็นคน เก็บไว้ตรงนั้น
ที่เหลือก็น่าจะตรงนี้หรอกตะปูน่าจะเบิดแล้ว
ขอบคุณต้นคูนรีไซเคิล โคราชเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ชอชนะศักดิ์รื้อถอน รับรื้อถอนทั่ว ประเทศพี่น้องจ้า นี่เด้อพี่น้องชอชนะศักดิ์นี่เด้อเบอร์โทรอยู่ด้านหลังนี่เด้อจ้า ยืนซื่อๆแหมไอ้เจ๋เจ้า นี่เด้อพี่น้องจ้าผู้ใดอยากรื้อถอนบ้านเก่าบ้าน ใหม่อยากให้ไปรื้อไปพัง อยากให้ไป สลาย วัตถุของแข็ง <laughs> ล่มถึก โทรมาเด้อพี่น้องเด้อเบอร์อยู่ดีละ รับงานทั่วประเทศจ้า
ทั่วราชอาณาจักร
อันนี้ไม่อีหยังเนี่ยพี่จืด อันนี้ไม่พื้นติเนี่ย อันนี้ไม่พื้นอ๋อได้โอ้ปูได้อยู่ลุง
ได้ห้องนึง เอามาอยู่แต่ว่ามันขนมาไม่ได้มันหนัก พักเกิน
มันหนักไหมอันตัวใหญ่เนี่ยเนาะ
ตัวใหญ่เลย
พี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณที่ ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนร้านกาแฟวิ่งว่าวกาแฟน้อยร้านนี้เนาะพี่น้อง ด้วยความอนุเคราะห์จากชอชนะศักดิ์หรือถอนกับต้นคูนรีไซเคิลจ้ะพี่น้องจ้าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เสียชาติ ผู้ดูแล กับเจ๊โกะผู้สนับสนุน และดูแล สองท่านจ้ะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะขอบพระคุณหลายๆ ขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ที่ ขนย้ายสิ่งของมาให้ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณช.ชนะศักดิ์รื้อถอน ต้นคูนรีไซเคิลโคราชจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เด้อค่ะผู้ใดอยากรื้ออยากถอนอยาก อาคารบ้านเรือนหลังใหญ่ๆ หรือโทรปรึกษาฟรีได้เด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง พบกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีจ้า